ครับ ตอนนี้มีเลขล่างอีกกลุ่มกับอาจารย์ทำเอาไว้ น่าสนใจครับเอามานำเสนอ นะ ชื่อว่าร้ายดีนะครับ ร้ายดียังไง ก็เข้าทาง ตาดีได้ตาร้ายเสียหรือเปล่าไม่รู้ แต่ชื่อนี้เหมาะครับ ร้ายก็ได้ดีก็ได้ถ้าหวยเข้านะ อาจารย์แค่นำมาฝากเอามาให้พิจารณาครับไม่ได้เสนอแนะให้ตามนะครับ มีที่เห็นอยู่แบบเนี้ยครับนี่ที่เห็นอันนี้เลขที่ออกนะ ลอตเตอรี่ รีซ้อนนะ เลขที่ออกนะอันนี้เลขเด่นนะครับเลขเด่น เลขเด่นอย่างงวด อย่างสูตรนี้นี่เด่น9 1 1 9 1 1 4 7 8ออก18นะ อย่างวันนี้ เด่น4 6 4 7 1 2ออก14นะเอ๊ะ อะไรมันช่างง่ายดายป่านนี้ ไม่รวยตายแล้วเหรอไม่ครับมันเป็นสูตรย้อนหลังนะ อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย แค่เห็นมันตรงกันก็เลยเอามาฝากครับ อาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยนะ เห็นมันตรงๆเอามาฝากเห็นมันเดินดีนะ เนี่ย ไม่รู้อะไรเนี่ยเป็นห่วงอยู่เสมอครับ นะใครจะไปรู้อนาคต อาจารย์ยังไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมไม่รู้เรื่องนะ แต่ว่าเห็นมันมันใช้ได้นะเอามาฝากกันนะอย่างนี้9 1 8 1 6 7เนี่ย เลขที่ออกครับลอตเตอรี่รีซอนนะ ออก17นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันยังไงกันนะ มันดันมาตรงกันที่ย้อนหลังนะแปลกจังเลยนะ วันนี้เด่น0กับ2 2กับ5 2กับ3ออก29มันได้ชน2ตัวเดียวเนาะ วันนี้เด่น7กับ9 7กับ0 0กับ1สูตรนี้ดันออก2ตัวซะด้วยนี่ นะออก70นะครับ มางวดนี้เนาะ เด่น9 1 6 9 5 6เลขออก69ว้าวสูตรนี้ดันออก2ตัวอีกนะ มันแค่บังเอิญครับมันไม่ใช่เรื่องที่ จะเก่งกาจอะไรนักนะมันแค่มาตรงกัน เดินหน้าไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ วันนี้ เด่น0กับ2 9กับ2 2กับ3อ้าว สูตรนี้มา2ตัวนี่เพราะหวยออก2 3นะ อะไรแม่นเวอร์วังอลังการอย่างนี้อาจารย์ขี้หกขี้จุหรือเปล่า ขี้หกต่างเพหรือเปล่านะ วันนี้เด่น7กับ9 4กับ7เด่น8กับ9หวยออก79นะครับออก79ตายแล้วมันอะไรจะแม่นปานนี้วะ มันแต่งมาหลอกผมไม่ครับมันเป็นสูตรตามนี่แหละ ถ้าข้องใจอยากจะดูสูตรไหม คอมเมนต์มาเยอะๆก็เผื่ออาจารย์จะลงให้ดูวันนี้เด่นไปกับ0 9กับ2 9กับ0เนี่ยดันออก90นี่ตรงกันเลยนะ อะไรกันเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ยอย่างงวดนี้ เด่น8 6กับ8 5กับ8 3กับ4นะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อ หวยดันออก83นะเนี่ย โอ้ครบเลยครับ83ลอตเตอรี่รีซอ ลอตเตอรี่เอาเนี่ยออกนะ วันนี้เด่น1กับ3 8กับ1 2กับ3หวยออก38อันแน่มันมาตรงกันอีกแล้ว อะไรจะแม่นปานนี้วะ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ใช่เหรอก็จริงครับ วันหน้าผมไม่รู้หรอกครับ วันนี้เด่น9กับ1 6กับ9 9กับ0มันออก95ก็ได้เจี๊ย9ตัวเดียวว่ากันไปเนาะ วันนี้เด่น7กับ9 5กับ8 5กับ6หวยออก57อ๋อมันก็ถูกนะเนี่ย วันนี้เด่น6กับ8 2กับ5 2กับ3อันนี้เป็นสูตรครับบางทีผมจับมาให้ดูมันผิดนะมันไม่ถูกหรอก ห้อง VIP ก็ไม่ได้ถูกทุกงวดหรอกนะครับ มันมีผิดมีถูก ผมไม่ใช่ลูกเขย ผอ.กอง นั่นนะนั่นนะ วันนี้เด่น8กับ0 8กับ1 8กับ3ออก83ดูสิเลข83เนี่ย ทะเบียนรถอาจารย์นี่ออกแล้วออกอีกนะเนี่ย วันนี้เด่น นี่เลขที่ออกนะนี่รีซอนเนี่ย waiting for result นะนี่เด่น3กับ5 9กับ2 6กับ7ก็เลยจับเป็นคู่มาได้ปานเนี่ยครับ เนี่ย แล้วก็เอาเคลียร์ล่างนี่ไม่รู้จะเข้าอีกเปล่านะ มันไม่รู้เรื่องอะไรมันเอาเลขมาจากไหนเนี่ย มันมีสูตรอยู่นะมันตรงกับเลขนี้ไว้แล้วก็เข้านะ เข้าอยู่นะ นั่นแหละมันเอามาให้ดูได้ยังไงนี่ ครับผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับ ร้ายดี ล่างเนี่ยตามนี้แหละ นะครับ ไม่รู้เรื่องยังบางอาจเอามาลงให้คนอื่นดูนะ ทำไมมันไม่เล่นเองแทงเองมันจะได้รวยเองไปเลยนะก็นั่นน่ะสินะครับ ผมนี่มันโง่จริงๆนะไม่รู้เรื่องเลยนะ แย่เลยเอาเป็นว่าตามนี้นะครับ ผมเห็นมาอย่างเงี้ยสูตรที่ทำเนาะ แล้วก็มันเป็นอย่างเงี้ยเลขเคลียร์ล่างก็เอามาดึงมาตัด มาหักคออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมไม่รู้จริงๆมันจะออกอะไรนะ ห้อง VIP ก็ไม่ได้ให้ถูกทุกงวดด้วยซ้ำอ่ะ ยังเสนอหน้ามาให้เลข แบบนี้อีกโอ้มันยังไงกันนะครับ เนาะ ลองดูแล้วกันครับนี่ผมทำออกมาแบบเนี้ยมันเห็นแบบนี้นะ แต่วันออกไม่รู้มันจะมาตรงหรือเปล่าเนาะ และอย่างเป็นตายที่ให้ คราวก่อนนะมันก็ออกตามนั้นนะครับมันก็มาครบนะ ไม่รู้จริงๆนะมันมาตรงกันได้ยังไง <laughs> ต้าจะบ้าแล้วอาจารย์เนี่ย จริงๆครับผมบ้าคำนวณหวยนะ แต่บ้าจับไม่ถูกทุกงวดนี่มัน บังเอิญไม่ใช่ เทวดานะครับ เนาะใครสนใจว่าสูตรพวกนี้มันมาได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับ กดติดตามไว้ก็ได้ครับเผื่ออาจารย์ เผลอหลงตัว เผลอใจลงสูตรให้ดูเนาะมันไม่ใช่ เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรอยากจะเอาสูตรเดี๋ยวอาจารย์จะแจกให้ เป็นของขวัญ นะ โอเคนะครับอย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ไปด้วยก็ดีนะครับ แชร์ไปไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวก็มาด่าอาจารย์อีก หาว่าไม่รู้เรื่องนะเสือกเอามาให้เพื่อนเขา ก็ส่งมาให้ดูเสือกถูกเอ้ยเสือกผิดอีก ดอดอ โดน แดกประมาณนี้นะ ถ้าถูกก็ว่ากันไปนะดีใจ <laughs> ตามนี้แหละครับชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับนี่มาจากสูตรทั้งนั้นแหละที่มันบังเอิญมันมาตรง กันหลายงวดแบบนี้แบบนี้นะ เนี่ยวันนี้มันก็ที่เห็นอยู่ตามเนี้ย อันนี้ที่ออกนะยังไม่ออกนะนี่เนี่ย เดี๋ยวหาว่าเก่งจังโปหวยออกแล้วมาทำอันนี้ยังอันนี้หวยยังไม่ออกนะเห็นไหมครับเนี่ย เป็นปริศนาเป็น question อยู่เนี่ยนี่ มีสองอันไอ้ question นี่เนี่ยจะภาษาอังกฤษอีกแล้ว มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ยไอ้คนคนนี้นะ นะเสือกพูดภาษาอังกฤษอีก แหม ร้ายดีครับล่างนะเอาไปพิจารณาดูครับอาจารย์เห็นสูตรมันเป็นอย่างเนี้ย อาจารย์ชอบแบบเนี้ย เป็นตายตรงโน้นอาจารย์ไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าไอ้ที่ไม่ชอบระวังให้ดีนะ ครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภมีก้อยมีข้าวเหนียว มีส้มตำครบครับปีใหม่นี้ ให้ได้กินกัน นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไปทำสูตรรวมแต้ม110 100หน่วย หรือ110หน่วยนะ ก็อยาก เห็นก็อยากได้ ยกมือขึ้นครับ โอเค สวัสดีครับ